เมื่อแสงจันทร์ค่อยๆสัมผัสโลกเบื้องล่าง เวทมนต์อันเงียบสงบก็ค่อยๆตื่นขึ้น ภายในกำแพงของ Monsane ยินดีต้อนรับสู่ Monsane in a Life of a Creative ที่ซึ่งค่ำคืนเปิดเผยความงามของการแสดงออกทางศิลปะ แต่แม้ในสถานที่อันสงบเงียบนี้ ความคิดสร้างสรรค์ก็อาจสะดุด และแรงบันดาลใจก็อาจซ่อนตัว ในช่วงเวลาแห่งความสงสัย จิตใจต้องการความชัดเจน และบางครั้งคำตอบก็ซ่อนอยู่ในที่คุ้นเคย บ้านที่สะท้อนความสมบูรณ์แบบดังงานของศิลปิน ด้วยแสงจันทร์ที่นุ่มนวลคอยนำทาง แรงบันดาลใจก็ปรากฏจากเงามืด สิ่งที่ตามหาได้จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้ผ้าที่ใช่ ความคิดสร้างสรรค์ก็ไหลลื่นไม่หยุดยั้ง และวิสัยทัศน์ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เมื่อค่ำคืนผ่านไปสู่รุ่งอรุณ ที่ Monsane สถานที่ที่ศิลปะและงานฝีมือมาบรรจบกัน ทุกการสร้างสรรค์บอกเล่าเรื่องราว ทุกผลงานสะท้อนถึงความหลงใหลและความชำนาญ ที่นี่ความฝันกลายเป็นจริง สถานที่ที่จิตวิญญาณแห่งความสร้างสรรค์ได้พบกับบ้านที่แท้จริง Monsane in a Life of a Creative.